สวัสดีครับผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีครับห้าทุ่มกว่าเนาะ ขบวน เอ่อ รถของแดวูนะครับ ก็มาจอดที่สถานีรถไฟอุดรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านนายกเศรษฐานะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์นะครับ แล้วก็คมนาคมนะครับ จะเดินทางมานะ ขึ้น ขบวนรถไฟเนี่ยครับ เพื่อจะไปที่หนองคายพร้อมกับ เอ่อภาคเอกชนนะ น่าจะจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ เพื่อจะน่าจะเกี่ยวกับการขนส่งสินค้า ไทยลาวนะครับ แล้วอาจจะเรื่องการก่อสร้าง การสินค้าการขนส่ง แล้วก็อาจจะไปรวมถึงรถไฟ เอ่อความเร็วสูงที่จะเชื่อมกับทาง จีนลาวด้วยนะครับเนาะประมาณนี้ ก็เป็นการลุยงานนะครับ ที่แรกก็ แผนน่าจะบินมาลงที่ขอนแก่นนะ แต่ต่อจากขอนแก่นมาอาจจะนั่งขบวนนี้มาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรืออาจจะมาทางรถยนต์แล้วก็มาขึ้น ขบวนนี้นะครับ ที่อุดรธานีนะครับ เพื่อจะไปต่อหนองคาย แล้วก็จะเดินทางกลับมานะ รู้สึกว่าจะเหมือนจะกลับมาขบวนนี้ แล้วก็มาขึ้นเครื่องบิน เจ็ตกลับอีกทีหนึ่งนะครับ พ่วงมาสามคันนะครับ ผมจำหมายเลขขบวนไม่ได้นะ น่าจะเป็นหนึ่งสองอะไรสักอย่างจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ไม่ได้รู้ข้อมูลเชิงลึกเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้พ่วงมาก็มี ตู้ ดีเซลรางนะครับ แดวูตัวนี้เป็น ตู้ปรับอากาศ ชั้นสองนะครับ ทั้งขบวนเนาะ มีหมายเลขสองห้าสามแปดสองห้าหนึ่งหกนะครับ ติดป้ายข้าง ตัวรถนะครับ หมายเอี่ยมเลยอุดรหนองคายนะ หายากนะครับ ป้ายอุดรหนองคายแบบนี้นะครับ ปกติคือมันไม่มีรถ ขบวนอุดรหนองคายนะนะครับ แล้วก็ ตัว เอ่อแดวูหมายเลขสองห้าสามหนึ่งนะ ตัวนี้รู้สึกว่าแบบ เวลาที่ไป พิเศษพิเศษอ่ะสองห้าสามหนึ่งจะเจอบ่อยนะพ่วงมาทั้งหมด สามคันนั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไป เห็นว่ากำหนดการจะไปถึงที่ หนองคายเวลาแปดโมงเช้าประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ ในทางนี้จะเห็นนะครับ ปกติรถรถไฟดีเซลรางตัวแดวูเนี้ยก็จะ ถือว่าเป็นรถดีเซลราง เอ่อที่ใหม่ที่สุดแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็ทำความเร็วได้สูงสุดนะครับ ในการให้บริการนะ หนึ่งร้อย สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าให้วิ่งบริการจริงน่าจะอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับวิ่งได้ร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ สายนี้จะไม่ค่อยได้เห็นนะ เจ้าถิ่นนู่นอยู่นู่นนะครับ อาร์ เอช เอ็น นะครับ แล้วก็ต้องเป็นพวก ที เอช เอ็น พวก อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นรถดีเซลรางอีกตัวหนึ่งของญี่ปุ่นนะ ที่จะวิ่งนะครับ ตอนนั้นก็จะทำความเร็วได้อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยนะครับ ที่ให้บริการประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็น วิ่งในขบวนด่วนพิเศษจะเห็นในขบวนกรุงเทพสุราษฎร์นะครับ กรุงเทพ เอ่อ ผมจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าสายอีสานบนมันไม่ค่อยมี มีกรุงเทพสุราษฎร์นะที่วิ่ง มี กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่มีวิ่งโดยตัวนี้ สมัยก่อนมักจะถูกเรียกว่าไอ้ตัวนี้เป็นสปรินเตอร์นะ เพราะว่าคลาสเดียวกันเนี่ย แต่ก่อนใช้เป็นตัวสปรินเตอร์นะครับ ที่วิ่งให้บริการนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเดวูนะครับ ตัวนี้ ผมก็ยังไม่เคยนั่งเลยนะ ไอ้ตัวเดวูนี้จองไม่เคยได้สักทีนะ เพราะว่าเวลาจะได้ไปไหนแต่ละทีมันไม่ได้มีวิ่งในสายนี้นะครับ แต่ก่อนเคยวิ่งนะครับ แต่ก่อนเคยวิ่งในสายนี้ แต่ว่าด้วยการใช้งานที่มันน้อยนะ อีสานบนนะครับ ตั้งแต่ โคราชขึ้นมาจนมาถึง เอ่อ หนองคายก็เลยไม่มีขบวนนี้วิ่งมานานแล้วนะครับ อืม ประมาณนี้ เอ่อ นานๆจะเห็นทีครับ จะมาวิ่งสายนี้นะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิวเลย เพราะว่า มีการปรับปรุงนะครับ แล้วก็หินอะไรอย่างเงี้ย พร้อมมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ อืม สายนี้ก็คือวิ่งได้แบบชิวๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงทางคู่ตั้งแต่ เอ่อ บัวใหญ่มาจนถึงขอนแก่นน่าจะแบบ ใส่เต็มมาค่อนข้างเนาะ ประมาณนี้เห็นมามี มีก่อนเวลาด้วยประมาณนี้นะครับ อืม นานๆที่เห็นครับ <laughs> ก็เลยแวะมาถ่ายดู นี่น่าจะเป็นขบวนนายก ล่าสุดที่มารู้สึกว่าเป็นผู้ว่าการ การรถไฟตอนนั้นมา มาหนองคายเหมือนกันนะครับ มาหนองคายมา มาหนองคายมาเยี่ยมชมอีก ก็เอา นี่แหละ เอ่อ แดวูมานะครับ รู้สึกว่าไปจอดที่ เหมือนจะไปจอดที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวด้วยนะ ประมาณนี้ แต่ใครขบวนนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ได้ติดตามนะครับ ประมาณนี้ ใครอยากมาชมก็ช่วงเช้านะ ผมไม่แน่ใจว่าจะออกกี่โมงนะ แต่น่าจะออกเช้าพอสมควรนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่นี่ แล้วก็เดี๋ยว พอส่งท่านนายกก็อาจจะทำเป็นขบวนกลับเลยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ อาจจะกลับไปที่ เอ่อ กรุงเทพเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็วิ่งมาตั้งแต่กรุงเทพเลยนะครับ ประมาณนี้ โอ้ ป้ายข้างรถ อุดรหนองคายนะครับ โอ้ ไม่เห็นนานมากแล้ว ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็แวะมาถ่ายให้ดูนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยนะไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ